สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้เป็น random นะคะ วันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรเรานะจ๊ะ วันนี้การเงินการทองคุณจะลื่นไหลเป็นปลาไหลเลยทีเดียวเชียวนะคะ <laughs> นะถ้าเป็นเรื่องของการงานโอ้โหงานเดินเงินมาเลยมีงานมีเงินนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักจะมีการติดต่อสื่อสารกันอย่าง จริงแท้แน่นอนค่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ มีการแข่งขัน มีการต่อสู้นะ มีการแบบจะต้อง มีอะไรที่แบบมาให้ จัดแจงจัดการนะจ๊ะโอ้บางทีบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ดังใจนะ ทั้งเรื่องของการงานการเงินหรือความรักเนี่ยก็อาจจะมีการแบบ คล้ายๆว่ามันก็ต้องแบบยอมอ่อนข้อบ้างนิดนึง เรานะเป็นฝ่ายยอมสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน และความรักนะบางทีเราก็ต้องยอมอ่อนให้สักนิดนึงสักนิดนึงโอ้นะจ๊ะโอ้คุณจะได้ประสบ ความสมหวังสมดั่งใจอย่างจริงแท้แน่ทูสำหรับการที่ดีลงานนะงานเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นมีปัญหาโอ้ยช่วยกันแก้ไขปัญหาจนเป็นผลสำเร็จก็จะได้แบบชื่นชม มีหายเหนื่อยในเรื่องของการงาน ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะก็อย่างว่าอะไรนะเหน็ดเหนื่อยกันมาโอ้ยคุณก็จะได้ชื่นชมได้รับเงินก้อนโต นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็จะได้มีความแบบใจฟูมีความสุขในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นวันนี้นะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามให้กับแม่หมอนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา